ไหว้ขอพรองค์พระแม่ลักษมีกันนะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยนะคะ ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยเราจะกราบไหว้องค์พระแม่ลักษมีเทวีนะคะ เพื่อที่จะขอพรแด่พระองค์ท่านนะคะ ในการที่เราจะร่วมทำการค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ขอที่ตอนนี้ที่เอ่อมดมาตั้งไลฟ์นะคะ วันนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ขอพรพระองค์ท่านได้เลยนะคะ มดก็จะเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะ ที่ในการขอพรครั้งนี้ค่ะ หรือว่าแต่ละท่านนะคะจะพิมพ์ขอพรเข้ามาก็ได้นะคะ ตอนนี้มดเอ่อเตรียมดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะขอพรพระองค์ท่านในเช้านี้นะคะ ค่ะ เชิญทุกท่านนะคะ ขอพรได้เลยนะคะ แล้วพอเราขอพรพระแม่ลักษมีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำสรงน้ำศิวลึงด้วยนะคะ ศิวลึงองค์พ่อศิวะท่านจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมดเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะอาบน้ำสรงน้ำนะคะ พระองค์ท่านนะคะ ทุกวันก่อนที่เราจะทำการค้าหรือว่าทำกิจการใดๆนะคะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาขอพรนะคะ เพื่อที่จะให้พระองค์นะคะ ประทานพรให้เรานะคะ ในการที่เราจะไปทำการค้าหรือทำธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้เอ่อพระองค์ท่านประทานพรนะคะ ว่าให้เราวันนี้เนี่ยขอให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองเข้ามานะ ให้เราพบเจอลูกค้าที่ดีนะคะ ค่ะ ร่วมขอพรกันได้เลยนะคะ บทเพลงนะคะ บทสวดที่มดกำลังเปิดอย่างนี้นะคะ เป็นเพลงเอ่อเป็นบทสวดขององค์พระกฤษณะนะคะ ซึ่งเป็นเป็นบทสวดที่ทุกครั้งที่เวลาเปิดนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่เยือกเย็นนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองมาฟังบทสวดเนี้ยพร้อมๆกันกับมดนะคะ กับการเริ่มต้นวันใหม่ค่ะ ขอพรได้เลยนะคะ องค์พระแม่ลักษมีท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะค่ะ มันก็จะเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะ ขอถวายดอกไม้นี้นะคะแด่องค์พระแม่ลักษมีเทวีนะคะ เพื่อที่จะประทานพรให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาพบไลฟ์นะคะ วันนี้ที่เราไหว้ขอพรแด่องค์พระแม่ลักษมีท่าน ขอให้พระองค์ท่านประทานพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามานะคะ ได้ขอพรท่านนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ทุกท่านนะคะ อธิษฐานจิตได้เลยนะคะ
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Hare Hare.
แล้วก็เนื่องจากว่าที่มดอยู่เนี่ยนะคะ จะเป็นคอนโดนะคะ มดก็จะไม่สามารถที่บางบางครั้งก็จะไม่ค่อยได้จุดธูปเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้น้ำหอมอะค่ะ เป็นตัวแทนนะคะในการที่จะจุดธูปเหมือนเหมือนกลิ่นน้ำหอมเนี่ยนะคะ เป็นเอาไว้เรา ไหว้พระจุดธูปเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนกลิ่นกำยานเป็นตัวแทนนะคะ
Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
ค่ะ หลังจากที่เราขอพรองค์พระแม่ลักษมีกันแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ว่าวันนี้ปรารถนาสิ่งใดนะคะ และจะทำความดีอะไรนะคะ ถวายพระองค์ท่าน ก็อธิษฐานได้เลยนะคะ
Hare Krishna Hare
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ มดก็จะพาเชิญทุกท่านนะคะ มาส่งน้ำนะคะ ศิวลึงค่ะ องค์พระศิวะเจ้านะคะ ก็ตอนนี้นะคะ มดก็เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่มาได้ชมไลฟ์ตอนนี้นะคะ อธิษฐานจิตพร้อมกันนะคะ ว่าวันนี้ในการส่งน้ำเนี่ยนะคะ เราจะส่งองค์เอ่อพระพิฆเนศก่อนนะคะ เราส่งองค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะลงมาส่งน้ำศิวลึงพร้อมกันนะคะ ค่ะ อธิษฐานพร้อมกันได้เลยนะคะ โอมนมัสสิวาย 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 ขอโทษมหา
Hare Krishna Hare
โอมนมัสสิวาย โอมนมัสสิวาย โอมนมัสสิวาย
Krishna Krishna Hare Hare.
พอเราส่งน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มดก็จะใช้น้ำหอมนะคะ ในการฉีดพรมนะคะ องค์พระพิฆเนศด้วย นะคะ แล้วก็ศิวลึงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นประจำนะคะที่ที่มดอะค่ะ ได้ทำในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าในเมื่อก็คิดนะคะว่าในเมื่อเราอะนะคะ เราทำทุกวันแล้วเนี่ย ก็อยากจะมาไลฟ์นะคะ เชิญเพื่อนๆนะคะ ได้มาโมทนาบุญในกับมดด้วย เพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ไหว้แบบมดแบบนี้ค่ะ หรือที่บ้านอาจจะไม่มีนะคะ ก็มาร่วมกันนะคะ ที่จะไหว้พระขอพร กันพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ พิมพ์ขอพรเข้ามาเลยแล้วนะคะ เดี๋ยวมดจะเป็นตัวแทนนะคะ ที่จะไหว้ขอพรแด่องค์ มหาเทพทุกๆพระองค์ให้นะคะ พอเราฉีดน้ำหอมเสร็จนะคะ แล้วก็จะต่อไปแล้วก็ถวายดอกไม้ค่ะ ที่องค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ที่ศิวลึงด้วยนะคะ แล้วก็องค์เทพทุกๆองค์เลยนะคะ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ เรามาขอพรร่วมกันนะคะ ว่าขอให้ดอกไม้นี้นะคะ มดจะเป็นตัวแทนนะคะ กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ใน ที่มาชมมดไลฟ์ในตอนนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมจิตขอพรนะคะแด่องค์มหาเทพทุกๆองค์นะคะ และจากนั้นนะคะ ก็น้อมใจนะคะ ถวายความดีแด่พระองค์ท่านนะคะ ว่าวันนี้เริ่มต้นวันใหม่ รุ่งอรุณใหม่ๆนะคะ จะทำความดีอะไรคะ ถวายพระองค์ท่าน เมื่อทำความดีถึงพร้อมแล้วนะคะ ขอพรที่ปรารถนานั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านจงสำเร็จสำเร็จด้วยนะคะ อนุโมทนาค่ะ
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
ขอองค์พระศิวะเจ้านะคะ ประทานพรให้ทุกท่านนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี องค์พระนารายณ์นะคะ ประทานพรให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาชมไลฟ์ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การงานใดๆวันนี้ที่เริ่มต้น ขอให้เป็นการงานที่เริ่มต้นที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะแล้วก็วันนี้นะคะ อย่าลืมทำความดีนะคะ ถวายแด่องค์มหาเทพด้วยนะคะ คุณพี่มนเลขาคะ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาค่ะ อธิษฐานจิตพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้มดได้เป็นตัวแทนนะคะ ค่ะ บูชาองค์มหาเทพนะคะ ทุกๆพระองค์นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอพรค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ เป็นเช้าวันใหม่ การเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีนะคะเป็นวันเริ่มต้นวันใหม่ที่เราจะเข้ามา เอ่อ ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะ แล้วก็ขอพรแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะถวายนมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะ ที่ถวายนมแด่องค์เทพท่านนะคะ
Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
เดี๋ยวมดจะมีกิจกรรมนะคะ ชวนเพื่อนๆอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวขอไลฟ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำคลิปก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามดเพิ่งทำมาได้แค่สามวันเองนะคะ แต่จะเป็นวันที่พวกเราจะมีความสุขร่วมกันนะคะ ในการสร้างความดีนะคะ ถวายแด่องค์เทพท่านในทุกๆวันนะคะ ปรารถนาสิ่งใดนะคะ เราทำความดีถวายพระองค์ท่าน เมื่อถวายพระองค์ท่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็ประสงค์ที่เราต้องการอยากจะได้พรแบบไหนนะคะ ก็ขอพระองค์ท่านได้เลยค่ะ นะคะ ความดีที่เราทำนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทองมากมายนะคะ ขอให้เป็นความดีที่เป็นความดีที่ทำให้เรานะคะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์นะคะ หรือว่าการพูดจาเพราะๆพูดจาดีๆกับคนในครอบครัว พูดจาดีๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะก็ถือว่าเป็นความดีแล้วนะคะ พระองค์ทรงโปรดปรานนะคะ การที่มนุษย์นะคะทำความดีค่ะ พระองค์จะประทานพรให้บุคคลที่เป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณคนนะคะ ค่ะ พระองค์จะทรงโปรดมากเลยค่ะ แล้วก็สร้างกรรมดีกันทุกท่านนะคะ เพื่อพรนั้นจะได้สำเร็จไวๆค่ะ ปรารถนาพรนะคะ อยากให้พรสำเร็จ ขอให้ทำความดีมากๆนะคะ แล้วอธิษฐานจิตระลึกถึงพระองค์ท่าน ว่าด้วยความดีนี้ที่ได้ทำในวันนี้ ขอน้อมถวายให้แด่องค์มหาเทพทุกๆพระองค์นะคะ หรือองค์ใดที่เรามีอยู่ในจิตนะคะ ถวายพระองค์ท่านนะคะ แล้วขอพรในสิ่งนั้น ขอพรนั้นจะสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ ในการสร้างกุศลนั่นเองนะคะ ดอกไม้นะคะ เป็นการอามิสบูชา เป็นการเป็นเครื่องแสดงถึงความเคารพนะคะ ในจิตใจว่าเรามีความเคารพแด่พระองค์ท่านนะคะ อันนี้คือดอกไม้ที่เราถวายท่านในการแสดงความเคารพ แต่ความดีที่เราทำนะคะ เป็นสิ่งที่หอมหวนขึ้นไปถึงบนสวงสวรรค์พร้อมกับพรที่เราขอ สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ถึงพระองค์ท่านได้รวดเร็วมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราอย่าลืมทำความดีกันนะคะ เพื่อถวายพระองค์ท่านนะคะ เพื่อจิตที่หลุดพ้นจากความทุกข์ ในทุกๆวันนะคะ เราก็จะมีความทุกข์ของแต่ละคนนะคะ ทุกคนจะมีความทุกข์อยู่ในใจหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แต่วันแต่ละวันเนี่ยเราจะข้ามพ้นความทุกข์ไปได้อย่างไร อันนี้ค่ะเป็นโจทย์สำคัญนะคะ ที่เราตื่นมาแล้วเราก็จะต้องหานะคะคำตอบให้ได้ว่าในแต่ละวันน่ะเราจะพ้นความทุกข์นั้นได้ยังไงนะคะ มดก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยอยู่ในวงเวียนของความทุกข์มาค่ะ แล้วมดก็มีความรู้สึกว่าพอเราสร้างกรรมดีทำความดีไปเรื่อยๆนะคะ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญของเราไป ความดีนั้นค่ะ จะเป็นสิ่งที่กลับมาประโลมจิตเรานะคะ ให้ทุกข์เรานั้นเบาบางลงนะคะ ในโลกนี้นะคะ คนที่เกิดมาเนี่ยไม่มีใครที่ไม่มีความทุกข์นะคะ แต่จะทุกข์เรื่องใดแค่นั้นเองนะคะ แต่การที่เราได้ตื่นมานะคะ ตอนเช้า แล้วก็ได้ฟังบทสวดเพราะๆแบบนี้นะคะ แค่นี้จิตเราก็ปิติสุขแล้วค่ะ ค่ะ ขอทุกท่านนะคะ ปรารถนาพรสิ่งใดนะคะ องค์มหาเทพท่านอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอพรกับพระองค์ท่านได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงท่านนะคะ พร้อมน้อมนำนะคะ จะทำความดีอะไรนะคะ ถวายแด่พระองค์ท่านนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มดขอเป็นตัวแทนนะคะ
Hare
ที่จะ
Krishna, Hare Krishna,
มอบบุญนะคะ ในวันนี้ค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ
Krishna Hare Hare,
ที่มีความสุข แล้วก็ได้ฟังบทเพลงบทสวดนะคะ
Hare
ที่ทำให้จิตใจเรานะคะ
Rama Rama, Hare Hare.
เบิกบานในวันนี้ด้วยนะคะ อธิษฐานได้เลยนะคะ Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
ปรารถนาสิ่งใดค่ะ ขอพรพระองค์ท่านนะคะ ขอพรพระองค์ท่านแล้วนะคะ ทำความดีถวายพระองค์ท่านด้วยนะคะ พระองค์ท่านจะทรงโปรดนะคะ ผู้ที่ทำความดีถวายพระองค์ท่านนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำความดีถึงพร้อมแล้วนะคะ ผลที่เราขอนะคะ สิ่งนั้นก็จะสำเร็จ พระองค์ทรงโปรดนะคะ ความดี ความดีของเราที่เราทำนะคะ จะส่งถึงพระองค์ท่านถึงเบื้องบนนะคะ เมื่อพระองค์รับทราบถึงความดีที่เราทำแล้ว พร้อมกับพรที่เราขอ เพราะฉะนั้นพรเราจะขอได้ไม่ยากเลย เพราะว่าเรามีสิ่งที่เราอะน้อมใจแด่พระองค์ท่านนะคะ ในทุกๆวันนะคะ เราก็ อ่าจะมาไลฟ์ขอพรองค์พระท่านนะคะ องค์เทพท่านตอนเช้านะคะ ขอพรให้เราเนี่ยตื่นเช้ามานะคะ ได้ออกไปทำมาหากินทำธุรกิจให้ได้เงินได้ทองนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำความดีอะไรถวายท่าน ก็อธิษฐานเลยนะคะ วันนี้เราจะทำความดีอะไรถวายพระองค์ท่านนะคะ แล้วคืนนี้ก่อนนอนนะคะ เราจะให้องค์เทพนะคะ มาส่งทุกท่านเข้านอนพร้อมๆกันกับมดค่ะ ตื่นมาค่ะ ทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ รับทรัพย์ รับเงิน รับทองค่ะ เมื่อไหร่ที่จิตเรามีความสุขในตอนวาระตอนเช้านะคะ ในวันนั้นนะคะ ในวันนี้ทั้งวันเลย เราก็จะมีความสุขค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขนะคะ จิตใจเบิกบานชื่นบาน เงินทองจะวิ่งเข้ามาหาเราเองนะคะ เพราะว่าเงินชอบเงินทองนะคะ ท่านชอบความสุขค่ะ เงินทองทรัพย์สินเงินทอง ท่านชอบอยู่กับคนที่มีจิตใจเบิกบานและมีความสุขนะคะ เงินทองไม่ชอบคนที่มีความทุกข์นะคะ อมทุกข์ไม่ได้ เราต้องทำจิตให้เบิกบานรับทรัพย์นะคะ รับทรัพย์จากองค์พระแม่ลักษมีค่ะ ในตอนเช้านะคะ ค่ะ มดฝากกดติดตามด้วยนะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาขอพรแด่พระองค์ท่านได้เลยนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวมดรอให้ขอพรก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอพรองค์เทพหรือยังคะ น้องคิตตี้ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอให้น้องคิตตี้นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ นะคะ มดขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับพรนะคะ จากองค์มหาเทพนะคะ ทุกๆองค์นะคะ มีทั้งองค์พระพิฆเนศค่ะ องค์พระแม่ลักษมีเทวี องค์พระนารายณ์ องค์นมัสสิวายะนะคะ องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี องค์พระพรหมนะคะ องค์พระแม่สุรสวตีค่ะ ทุกๆพระองค์นะคะ ประทานพรให้ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ไม่ว่าปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสำเร็จนะคะ